ค่ะในช่วงนี้ของเรานะคะมาติดตามกันบ้างดีกว่าค่ะว่าแวดวงการบันเทิงของเกาหลีเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ
อัปเดตข่าวแรกนะคะของ Seoul Inside ของเราค่ะกับเรื่องราวข่าวลือค่ะสำหรับลู่หานนั่นเองนะคะวง EXO ที่ล่าสุดมีข่าวว่าเตรียมที่จะลาออกเป็นคนต่อไปค่ะ ช่วงนี้ดูเหมือนเหล่าศิลปินชื่อดังจากค่าย SM Entertainment เนี่ยจะมีปัญหากันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เห็นได้ชัดจากคอนเสิร์ต SM Live World Tour 4 in Tokyo ค่ะ คอนเสิร์ตใหญ่รวมศิลปินทั้งค่ายนะคะที่เพิ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 4-5 ตุลาคมที่ผ่านมา มีศิลปินหลายคนเลยนะคะที่ไม่ได้มาเข้าร่วมด้วยค่ะ ทั้งซูยองนะคะแล้วก็เจสสิก้าจากวง Girls' Generation ซอลลี่วง FX และลู่หานวง EXO นั่นเองค่ะ โดยซูยองนั้นติดถ่ายละครค่ะจากเรื่อง My Spring Days นะคะ ส่วนเจสสิก้าตอนนี้เนี่ยหลังจากปัญหาเรื่องการปลดออกจากวง Girls' Generation เนี่ยก็ยังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนเรื่องงานในวงการบันเทิงของเธอค่ะ โดยตอนนี้นะคะเจสสิก้านั้นเดินหน้าทำงานแบรนด์แฟชั่นของตัวเองค่ะ โดยเปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่นะคะเป็น Blanc and Eclair นั่นเองค่ะ และจะเผยคอลเลกชันใหม่สัปดาห์หน้า และมีข่าวว่าจะย้ายสำนักงานใหญ่ไปที่นิวยอร์กปีหน้าอีกด้วยค่ะ ด้านซอลลี่นั้นนะคะหยุดพักกิจกรรมชั่วคราวจากปัญหาส่วนตัว เพราะเหนื่อยกับการรับมือข่าวฉาว โดยตอนนี้เธอยังไม่มีกำหนดกลับมาทำกิจกรรมกับทางวงด้วยค่ะ ทางด้านลู่หานวง EXO นั้นนะคะไม่ได้เข้าร่วมคอนเสิร์ตเนื่องจากปัญหาสุขภาพ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวลือแพร่สะพัดในสังคมออนไลน์ของจีนค่ะ ว่าจริงๆแล้วเรื่องสุขภาพของเขานั้นเป็นเพียงแค่ข้ออ้างเท่านั้น แต่ความจริงแล้วลู่หานกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับทางค่าย ว่าจะขอยกเลิกสัญญาการเป็นศิลปินวง EXO เพราะว่าเขาเหนื่อยกับวงมากมามากเลยค่ะ อีกทั้งยังมีงานแสดงอีกด้วยนะคะทำให้มีงานตลอดไม่ได้พักผ่อนเลย โดยตอนนี้กำลังลุ้นกันอยู่ค่ะว่าข้อตกลงจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งลือกันว่าจะมีแถลงข่าวออกมาในวันที่ 8 ตุลาคมนี้ และภายในเดือนหน้าน่าจะสิ้นสุดการตกลงกับ SM Entertainment ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าข่าวลือนี้จะเป็นความจริงมากน้อยแค่ไหนค่ะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดต True Insight นำมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ